ไม่ใช่รู้ ใครเห็นกูถืออะไรบ้าง
ไอ้เจ๊กเร็วๆเอากด
เฮ้ยระวังไอ้เซฟ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft นะครับ
เอากด diamond มาเอากด diamond มา
เดี๋ยว
เชือดเชือดเชือด
ไอ้เหี้ยใครเสียกวะเดี๋ยว
กูเสก
เดี๋ยวกูทิ้งไปเลย
เอามา
เฮ้ยแบงค์เห็น
ไม่ไม่ไม่ครับเราจะเล่นแบบยุติธรรมนะฮะ
ไอ้เจ๊กเอามาเอามา
สัตว์ซอมบี้
เอาอะไรเอาก่อนใช่ไหม
เออเออ
นี่คือการล่อซอมบี้นะฮะเอาไปเลย
เอามาเสื้อ เสื้อมา
ไม่ใช่
เหี้ยชีวิตเดียวกูขอใส่
ไอ้สัตว์ นี่เอาไซส์ขอเอาไซส์ใช่ไหมเอาไซส์
เฮ้ยมึงมึงเห็นกูถืออะไรแบงค์ดูดิ
ไอ้สัตว์ โอ้ยทำไมพวกมึงเป็นอย่างนี้วะทำไมต้องใส่ชุดเกราะด้วย
ก็พี่อะเหลือชีวิตเดียวเซฟมึงสงสารพี่หน่อย
ของกินก็มี ไอ้โง่
นั่นกูบอกแล้วของกินกู
แล้วกูจะไป ใครใครเสกชุดก่อนกูไม่ให้เล่นด้วย
ไม่เสกแล้วกูสัญญา
ไอ้เหี้ยดาบยังมีอยู่เว้ยนึกว่าหมดแล้ว
หนีไปแบงค์หนีไปกูจะเชือดหมู
ว้า
ไอ้เหี้ยเชือดหมูเหี้ยอะไรเชือดกุนดิ
ไม้เต็มเลยไอ้เจ๊กมึงมึงเอาชุดเกราะไปทิ้งเดี๋ยวนี้นะ
เออเดี๋ยวฆ่าซอมบี้ เดี๋ยวเช้าก่อนกูเอาไปทิ้งเลย
โอ้ยสัตว์
ใครตายกัน
เฮ้ยของใครวะเนี่ยโอ้โหเต็มเลยอ่ะ ของมึงไงเจ๊ก
ของคุณนะซอมบี้
มีชุดเกราะด้วยสัตว์
เออ
เอาแล้วมึงเดินไปหาใครอ่ะ
ชุดเกราะกูไม่เอา
ฮะซอมบี้แมงบ้าแม่มึงดูมึงดูซอมบี้แมงบ้าไม่ไม่มาหากูกูอยู่ใกล้กว่าอีกอยู่ด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวกูจับตัวแม่งเลยสัตว์
อือ เซฟมึงจะตุ๋ยซอมบี้เหรอ
กูไม่ตุยหรอกกูพูดเล่น พวกมึงขี้ขลาดกัน อือหือใครตดวะเนี่ย
ไม่รู้
อือหือไอ้แบงค์
อืมไอ้เจ๊ก
ดีนะกลิ่นแมลง
โอ้
อะไร
ไอ้เจ๊กดิ
อือหือกลิ่นนี่ชัดเลย ไอ้แบงค์แน่เลย
ถ้าเป็นพี่พี่เหม็นก็นี่นะ
<laughs> รู้ได้แล้วว่าตัวเองกลิ่นอยู่แรง <laughs> โอ้ กระตุกว่ะ
กูเหม็นกว่านี้นะอืมไอ้เจ๊กมึงอะโต๊ด มามั่ว มึงใช่ไหมยอมรับมา
มึงจะมึงรอแล้วไหม
เฮ้ยใครทำเนื้อซอมบี้อะไรเลย
ไอ้เจ๊ก
ว้ามึงมาด้วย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 
ไอ้เจ๊กมันชอบ
มาด้วยมาด้วย
เอ้ยกระตุกกระตุกชิเชีย
กระตุกเฉยๆกระเตะจุด
เดี๋ยว แป๊บนึง เดี๋ยวกูดูกัน
ๆอยู่มา
ซอมบี้น้อยเอ้ยไม่ใช่ชุดเกราะไอ้สัส มึงไปตัดไม้ไป
ซอมบี้
มึงขุดอะไรกันอะ ไอ้เฮียนี่ก็เล่นแต่เสกอะ
มันจะสร้างบ้านหลังนี้ให้เสร็จ
มันก็ต้องเลยสีกนี่
โอ้โห โอ้ยนี่ก็เอาแต่เสกอะ
กูไม่ได้สีกอ่ะ
ไอ้เฮีย creeper
กูหาได้
เฮ้ย เฮ้ย creeper creeper มันเข้าไปในบ้านไอ้ควาย อืม
เออออกแล้วปิดประตูปิดประตูเซฟเร็วๆ ฆ่ามัน
เดี๋ยวกูฆ่ามันไม่ฆ่ากูเลยเนี่ยมันโอ้เออเต้นเนี่ย
Creeper จะบินไล่เรา
แดน นี่ เต้น
Creeper จะกินไล่เรา
อันนี้จะมาเต้นแดนแข่งกับดีเจแบงค์นะครับผม สัตว์
มีของแค่นี้แหละติดตัว
ตูม
อุ้ยเหี้ย
ตายไหม
ไอ้แบงค์มึงมึงเอาชุดก่อนเดี๋ยวนี้นะ
ใครทำเหรอ
ไอ้เจ๊กมึงเล่นธรรมดาดิมึงจะเสพไอ้สัตว์
แป๊บแป๊บ
ใครทำเหรอ
จะไปรู้กับมึงไหมล่ะ
ชุดเกราะกูไม่ได้มาจากไอ้เจ็กเหรอ
มึงนี่แหละเอามาจากไอ้เจ๊ก
ไม่ได้เอา
แล้วมึงไม่เอาไปทิ้งล่ะใส่ทำไม
ไม่ได้เอามา
ทุยแล้วมึงใส่ทำไม
นี่เริ่มพูดมึงพูดกูก็กูแล้วนะ
แล้วมึงใส่อะไร
โอ้สงสารไอ้ช็อปอะใครเอาของไปหมดแล้ว เฮ้ยใครเอาของไอ้ช็อปไปหมด
ไม่รู้
มึงใช่ไหมเจก
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์มันเข้าไป
ไอ้เจ๊กอะเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาไอ้สัตว์
กูไม่ได้เอาเลยกูไม่ได้เข้าเลย
ไม่ได้เข้าด้วย
กูออกอย่างเดียว
กูเอากูเอาไปนิดเดียว
กูกูเข้าไม่ได้มันใหญ่เกินใช่ไหม
กูเข้าไม่ได้
มันใหญ่เกิน
กูเอาไปแค่นี้กูเอาไปแค่นิดเดียว
กูเข้าไปแค่นิดเดียวมันก็ติดไรเหี้ยใหญ่เกิน ไปสัตว์
ตาย
กูไม่เคย
ตายอีกแล้ว
กูไม่
มึงขนาดมึงมึงมึงเล่นมอดมึงยังตายอ่ะเฮ้ยทำไมมาตรงนี้ทีไรแม่งกระตุกทุกทีวะ เป็นไรวะ
แสดงว่าปัง
มึงถามกูแล้วจะไปถามใครอ่ะ กูมีจัมมิ่งแจ็คอยู่กับตัวแล้ว
มึงสร้างบ้านเสร็จมึงมึงเล่นธรรมดาเลยนะ
เฮ้ยกูเก็บไม้ไม่ได้ไอ้เจ๊กเจ๊กมึง
เดี๋ยวกูจะฆ่าคนใส่ชุดเกราะเลย
เจ๊กเจ๊ก เจ๊กมึงเอามึงเอาดาบมา
เจ็ดมึงมึง
กูไม่เออไม่เอาแล้ว
ไอ้เจ็ดมึงมึงสร้างไอ้กระจกให้เสร็จแล้วแล้วมึงก็เล่นแบบธรรมดาแล้วก็จะมาลุมฆ่าคนใส่ชุดเกราะ
กูไม่ได้ใช้
มันต้องเอาไปทิ้งถ้าใครมีชุดเกราะอยู่ในตัว
กูจะเอาไว้กล่อง ใครห้ามเอา
ไว้กล่องทำไมล่ะ
ไอ้เจ๊กมึงเอาดาบมาให้กูดิ
ไม่ให้
มึงอะมีของดี เอาดาบมาให้เพื่อนหน่อย
กูไม่เอาด้วย
เออเหี้ยใครเอาชุดเกราะมาทิ้งวะเนี่ย
มึงนั่นแหละ
กูนี่แหละไอสัตว์
เอามาทิ้งทำไมล่ะ
น่าดาบอยู่หน้าบ้านอ่ะไปเอามาเนี่ย
ก็กูไม่ชอบคนนะขี้โกง
เออไม่ดาบอีกแบบนึง
ขอโทษโทษโทษ
ดาบอีกแบบนึงเอาดาบมา
ตกลงมึงจะเล่นเอาชีวิตรอดหรือจะเสียของอะไอสัตว์
กูจะเอาดาบกูจะเอาไปฆ่าซอมบี้
อุ้ย
อีกกี่ปีจะมาพบ
ไม่มีปัญญาเหมือนกูเลยแซ่กูเนี่ยไม่เสกสักอย่างเลย
แล้วบ้านแล้วบ้านเสร็จแล้วเซฟ
เออมึงเล่นธรรมดาเลยเฮียระบัดนะ
ก็เล่นธรรมดาเลย
มึงมึงเล่นมาครับธรรมดามึงอย่าเล่น Block Launcher ดิสัตว์
เดี๋ยวเนื้อเก็บไป
ให้มันเป็นแบบมันชื่อดีหรอ เวลามีอะไรจะได้ช่วยเหลือกัน
โอ้ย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 
มึงพูดมึงพูดกูว่ากูยิงข้างนะกูตบเลยนะ
โอ้ยเดี๋ยว
ทำไมล่ะ ใครใครมาทิ้งดาบแถวนี้
เขาเรียกว่ามันห้อง
กูตายไง
เดี๋ยวกลัวไปทิ้ง
เออกูเก็บเองกูเก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะขายสิ
เอามึงลองฆ่ากูมีดาบเพชรอ่ะ มีชุดเกราะเพชรอ่ะ
เตะ
มาว่ะ
เตะ
โอ้ยเซฟมึงอย่าเล่นขี้โกงหลาย
เออ เออ
กูออกแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมได้
อะไรมึง กูกูไม่กูไม่ได้เล่นขี้โกงเลยกูจะเอาไปทิ้งไอ้เคียนั่นก็จะมาฆ่ากูอีก
ไอ้เจ๊กเร็วๆ
ไปฆ่าเชฟกัน
ไป
ฆ่าทำพ่อมึงดิ
ไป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 
ปอทองมันอยู่นอกกับมึง
มึงอย่าฆ่าดิสัตว์
ไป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  ไปอย่าฆ่า ไปเอาเนื้อซอมบี้มาแดก
ไปทำอะไรดี ไปตัดไม้ไป กูตัดไม้ก่อนเด้อ สัตว์ตัวเองโดนฆ่ายังจะไปฆ่าแกอีก เออไม่รู้เรื่องเลย
เซฟมึงดูตัวกูให้หน่อยดิ
อะไร ดูอะไรล่ะ
ไม่ดีมึงลูก
นี่รู้ไหม โอ้โคตรเสียวเลยสัตว์
เฮียเอ็นแมนมา ขนลุกเลย
กินนี่แบบ ถามจริงเหอะเมื่อกี้ใครตดวะ
ก็ไม่ให้กูแล้วกันอ่ะ
<laughs> บอกแค่ว่าไม่ใช่กูเหมือนกันละ
กูเหมือนกันแหละ
มันจะเป็นใครเลยเจ๊ก
มึงนั่นแหละ
นอกจากไอ้เจ๊กันจะเป็นใคร
เออก็นี่เลย ดีเจแบงค์เด็ดตด
มันมีกระทะด้วยเนี่ยวะนะครับ
ไม่มี แต่ลงวัดเอา
เอาไปทอดหัวแบงค์นะครับ ตัดไม้ไปเรื่อยครับ
วัดไก่ตายเลย
เออไม่เห็นมีอะไรทำเลยวะ ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
งั้นกูวางดินหน้าบ้านให้คืนแล้วเลย
โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ
ไอ้เจ๊กมึงเอาเอาไม้อะไรมาให้กูเนี่ย เอ้ยไม่ใช่เอาไม้เอาดาบอะ
ไม่มีแล้ว
ทำไมมันลงมามันตายตลอดเลยวะ กูอยากรู้แค่นี้แหละ
จะทำมันให้
ก็ภาคใหม่มันเริ่มบั๊กอะ
อ๋อใครใครมาฆ่า ไอ้จริงอย่าวางทำไมไก่ ไอ้เหี้ยเจ๊
นี่คือหลุมศพของไก่
อืม
อือหือดูศพไก่เดี๋ยวเปิดดูศพดิ อีเหี้ยยังเห็นนอนปี้กันอยู่เลย
เอ้า ไอ้เซฟ
ไม่ได้ฆ่า
ไอ้แบงค์
ไม่ได้ฆ่า
ได้กูมา
ไอ้แบงค์น่ะฆ่ากูไม่ได้ฆ่าไอ้สัส
กูไม่ได้ฆ่า
เอ้
เจอ
กูไม่ได้ฆ่าเลยกูทุบกูทุบดินอยู่
กูเห็นแล้ว
ใครฆ่ากูไม่ได้ฆ่าด้วย
ใครเชียร์กูโง่เลย สตีฟ join the game นะครับ ตอนนี้ โอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้
ไอ้เหี้ยบ้านใครกูเจอบ้านสองหลัง
โอ้ยอยากอยู่กับทำอะไรดีนะ
ทำไมใหญ่นะ
กระตุกจังเลย สิบนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันมาเราต้อง ซับไว้ดีๆ
เดี๋ยวเราดูกันแป๊บนึงโอ้
ไอ้เจ๊กมาไอ้เจ๊กมาครับ
เอาเอาอะไรมือ มาถือดาบอะไรล่ะ เอาไอ้เจ๊กไอ้สัตว์เสกแล้ว
นี่กูจะฆ่าคน
อู้ยมึงนี่ มึงไปเสกทำเหี้ยอะไรล่ะ มึงใช้ดาบธรรมดาก็ได้หรอกไอ้ควาย
เหี้ยอะไรใช่ไหม เหี้ยอะไร
นี่เดี๋ยวกูช่วยลุม เดี๋ยวกูช่วยลุม
อ่าไอ้ซี มึงคนแรก
เซฟจัดการ
มึงคนแรกมึง
กูไม่จัดการหรอกกูพูดเล่น
อืมมึง
กูจะไม่ยุ่งอ้าวไอสัตว์ตีกูเหรอ
ครั้งเดียวนะ
เออครั้งเดียวเหรอ
อ้าว
กูมีไก่อยู่ในตัวเว้ยสู้กูไม่ได้วะ
เฮ้ยอีก
ตาย
โอ้ยตายเลย
มึงตีกูตายเลยเหรอมึงใช้อูปูเอา
ตาย
ตัวตัวกูดีกว่ามา
มาสิ ขึ้นมาสิ ขึ้นมาสิ ขึ้นมาดิเขาไม่ขึ้นล่ะ เออ ทันทำไมไม่ขึ้นล่ะ
ได้ อยากลง ลงแบบ
ไอ้เจ๊ก เออ
ไม่เอาเลยไอ้ดาบอะ
อ๋อมันจะยิงธนูมาโดนกูอีกไอ้สัส
ไหนอยู่ไหน
ริวจะไม่ยุ่งอันนี้คือ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
คนถ่ายหนังนะครับมาถ่ายหนัง
อยู่ดีเว้ย
นี่ถ่ายหนัง
ลงมาลงมาห้ามใช้ธนู
ถ่ายหนังแอคชั่น
ใช้มือเดียวๆดีกว่ามา
นี่ถ่ายถ่ายหนังแอคชั่นถ่ายหนังแอคชั่นสุดยอด
ไหนอยู่ไหน
นี่ถ่ายหนังแอคชั่นครับ
ลงมาดิลงมาดิ
จะมาดูหนังกันนะครับ
อ๋ออ๋อ
นี่หนัง
เจโดสวยได้
โอ้ย creeper มาจากไหนเนี่ย
สวยได้เลย
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
เจ๊เล่นนี่นะ
ขอขอปิดมันขอปิดมันกัน จะจะมาชชมรายการสุดยอด
มานี่เลยมึงออกมา
มาดูหนังกัน ริว เดี๋ยวจะไม่ยุ่ง เดี๋ยวขอเป็นคนแสดงรายการ
ใช้ธนูดี
ขอเป็นคนแสดงรายการนะครับ นี่นะครับ รายการอะไรไม่รู้ครับ ไหนวะ มันอยู่ตรงไหนวะไอ้เจ๊ก มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
ไม่มีใครเห็นกูทั้งนั้น
ไอสัตว์อ๋อกูเห็นละข้างบน นี่ครับ หนังแอคชั่นสุดยอดครับ นี่ครับการต่อสู้ครับ หนังแอคชั่นนะครับนี่บินลงมาได้ด้วยครับบินได้ด้วยครับหนังแอคชั่นเราครับ โอ
เอาเจ๊ได้
้
สามดอก
<laughs> สามแล้วเลยครับ
สามดอกครับสามดอก
มาคราวนี้มาเดี๋ยวเดี๋ยวกูดีกว่ามา
โอ้
ไม่เดี๋ยวเว้ย
เอออ่ะอ่ะกูให้มึงยิงนะอ่ะอ่ะ
โอ้เสียใจครับการดูหนังของเราครับ
เซฟมึงสะใจใช่ไหมเซฟ
เรา เราไม่เกี่ยวครับเราจะดูหนังเฉยๆนะครับ
สะใจใช่ไหม
เรามาดูหนังกันครับ เราไม่ยุ่งครับ เราขอแค่ดูพอครับ
สะใจใช่ไหมเซฟมึงสะสะ
ไงวะไอสัตว์
ใจใช่ไหม
ไอเหี้ยเด็ก
สะใจใช่ไหม
กูกูกูไม่ได้ใส่ใจกูบอกกูจะดู กูไม่ยุ่ง
ไอ้นี่ไอ้เจ๊
จะกูจะถ่ายหนังให้น่ะ
แน่จริงอย่าใช้ดิ
กูจะถ่ายหนังให้มึงดูเนี่ยถ่ายหนังอะให้เขาดูกันให้รู้เลยว่าใครเป็นใคร การดูหนังแอคชั่นขั้นสุดยอดครับ
มึงใช้ครั้งนี้ถ้ากูตายครั้งนี้มึงโดนน่ะจิ
นี่คือการทำหนังครับ นี่หนังหนังแอคชั่นสุดยอด นี่ครับตามติดชีวิตครับหนังแอคชั่นเรา
เจ๊
อืมครับ แอคชั่นเรา หนังแอคชั่นเราครับ โอ้โห หนังแอคชั่นแล้วแบบ ไก่นี่เต็มบ้านเลย
มึงเอาอีกนะจริงนะ โดนเลยนะครั้งนี้มึงโดนเลยนะ
หนังเรา
โดนหัวทืบนะ
เฮ้ยหมู
อ่ะ
เออ
อ่ะ
เออเขาฆ่าหมูรออ๋อ
ยังไม่จบยังไม่จบ เอาจี โอ้ลอยฟ้า บินเลย แน่จริงอย่าไอ้นี่ดี กาก กากโอ้ยกาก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 
ตกใจแล้วครับท่านผู้ชมเจ็กเราตายแล้วครับ ตายทำเองครับตายเอง เฮ้ยลองมาสู้ตัวต่อตัวต่อตัวดิ จะถ่ายหนัง
ห้ามใช้อาวุธเอาป่ะ
เออ
ไอ้เจ๊กเออมึงมาสู้กับ ดีเจแบงค์ตัวต่อตัวเด้เออห้ามห้ามใช้อาวุธห้ามใช้อะไรมือเปล่านะเว้ยเลือดเต็มเลือดเท่ากัน จะมาถ่ายหนัง เดี๋ยวตามมาเดี๋ยวพาไป มาสู้กันตรงไหนนี่เอามา มีที่ให้เราดีตรงนี้ มาสู้กันเลย
บ้าตรงเสียงไปเลย
โอ้ตรงแสงมันไม่เรียบไป เดี๋ยวเดี๋ยวปักท็อตให้ นี่ตรงนี้มา เดี๋ยวยกที่หนึ่งจะเริ่มแล้ว
สอง มันไม่ยอมมาว่ะ
มันไปไหนไม่รู้
อ่ะ
เอา
เอายังไม่เอา
มันใส่ชุดเกราะเพชรอะไอ้เหี้ยเจ๊กมึงห้ามใส่ชุดเกราะดิ
บอก มึงบอกอย่าใช้อะไร
ห้ามห้ามห้ามใช้อะไรไง
เอาเอา ให้มันตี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  ให้มันตีไปให้มันตีไป ให้มันตีไป
อีกแล้วครับหนังแอคชั่นตายตลอดครับ มึงจะใช้ชุดเกราะอย่าห้ามใช้อะไรดิไอ้เหี้ย กูอยากรู้ว่าใครอ่ะเก่งจริงใครกากจริง
มา
เอาชุดเกราะเหี้ยอะไรไปทิ้งให้หมดเลย
ใครใช้ชุดเกราะถือว่ากากและโดนนำโทษของจริง
หมวกก็ห้ามใส่ มันยังใส่หมวกอยู่เลยสัส อยากรู้ว่าใครเก่ง หนึ่งสองเอาเลยสัส
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เดี๋ยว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 
ไอ้เจ๊อย่าพึ่งบอกเลยอย่าพึ่ง
เอาไปเอาอาหารไปกิน
แล้วเราต่อยออกมากายก่อนเถอะ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
เอาเอาอาหารไปกินแล้วไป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 
ของพี่ไม่มี
เอาไปข้างหลัง เออกินอาหารรอเลยเดี๋ยวจะถ่ายหนังให้ ให้พวกมึงดูเนี่ย หนังนี่น่ามันนะ
ห้ามทำลับหลัง
หนึ่งสอง
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
จะอย่าพึ่ง
ให้เจ๊มันมาหาพี่ก่อนดี
ก็มาแล้วเนี่ย
แล้วมันอยู่ไหน
กูยังเห็นอยู่เลยเนี่ย
กูไม่เห็นมัน
อ้าวเฮ้ย อะไรวะทำไมมองไม่เห็นวะ อ๋อบักบักบัก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อีเจ็กมึงได้ลองหุ่นเฮียหรือเปล่าทำไมกูมองเห็นปะ เอ้าน่ะ
เมื่อกี้
กูมองไม่เห็นไอ้เจ็ก
เอ้าแล้วก็จะไปรู้ไหมเนี่ย
ห้ามหายตัวดิสัตว์
หายตัวก็ใช้ไม่ได้สัตว์
ทำไม
กูใช้หายตัวดูใช้หายตัว คอยดูมันก็ยังไม่ได้ หายไม่ได้
แล้วทำไมกูมองเห็นมึงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ออกเข้าใหม่ดิออกเข้าใหม่ มาดูการชกมวยครับ
เร็วต้องเจอ เร็วๆสิ
เอาเดี๋ยว อย่าเพิ่งตีกันดิสัตว์ เอามาตีอะไรกูล่ะ
เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
เอาเชี่ยอะไรมึง กูถ่ายหนังนี่ฮะ ยังไม่ได้สู้เชี่ยอะไรด้วยเลย กูจะถ่ายหนัง
ปล่อยออกมากลางเลย เอายัง
ยัง ดู ดูคนสู้ ใครจะชนะ เดี๋ยว
ไม่ได้แดกกูหรอก
มึงอยู่ไหนกันน่ะ ไอ้สัตว์ไม่ไม่มาต่อยกัน
โอ้ยเจ๊กลงไอ้เจ๊กอมตะ
โอ้ยเจ๊กเอ้ย
อินโฟโตขึ้นคอยดู
ไอ้เหี้ยเจอตำรวจจับ คอร์รัปชัน
มาลูๆ นับหนึ่งถึงสาม
จุดจุดนั้นพบจุดนั้นพบ
มา ไม่ได้แดกกูหรอก ตาย
ชุดเกาะเต็มเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้แบงค์
กูใส่บ้าง
ดาบก็ไม่มี
ดาบไม่ต้อง
เอาดาบกูไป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 ล้อเล่น ไม่ให้หรอก <laughs> เอาไว้ ถ่าย
ไอ้สหอย ไอ้เจ๊กอยู่ไหนเจ๊กอยู่ไหน
มันหายแล้วเลย มันน่าจะโปรอะไรสักอย่างแหละ นั่นนั่นนั่นเห็นมันแล้วเห็นมันแล้ว วาง ที เอ็น ที ด้วย
พี่ไม่เห็น
กูจะจัดการพวกมึงทั้งหมด
อ้าวเฮ้ยลุมมัน
เซฟ เซฟพี่ไม่เห็นมัน
เฮ้ยลุมมัน ตรงนี้
พี่เห็นแล้ว
อ่าลุมมันลุมมัน
เอามาลุมขึ้นมาร่วม ขึ้นมาสิ
ไม่ขึ้นมาหรอกไอ้สัส
ห้ามใช้โหมดอมตะ
กูกูไม่เกี่ยวเพราะกูเป็นคนถ่ายหนัง ว้ายไอ้สัสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นอันนี้กัน ยังไม่ทันตั้งตัวเลยโอ้ไม่รู้เรื่อง ไปแล้ว เดี๋ยว
เซฟ